ตอนนี้นะครับเราเช่ารถมาจอดที่คาวากุชิโกะเนาะเป็นโรงแรม เป็นบ้านดีกว่าเช่าไปเป็นบ้าน อันนี้มีบ่อน้ำร้อนด้านนอกข้างนอกด้วยนะ ผมคงไม่ใช้หรอก เราเช่าบ้านหลังนี้ทั้งหลังเลยนะครับ นี่ ราคาถูกมากบอกเลยจักรยานก็ฟรีนะครับจักรยานก็ฟรี แต่ว่าทางเข้าแอบเข้าประตูเนี่ยอาจจะแบบต้อง หลบๆหน่อย มีความอันตราย นะเราเข้าไปดูซินี่เรามีบ้านมี2ชั้นนะครับผม ประตูทางเข้าตรงนี้เนาะ นี่เห็นไหม เห็นมาม่าด้วยมาม่าอยู่ข้างบนแล้ว โอเค แล้วเราก็จะขอเราพอ register เสร็จเขาจะส่งรหัสประตูมาให้นะครับผม ชาแนลมาพักที่บ้าน TOCORO อะไรสักอย่างนะไปเช่าบ้านเขาอยู่ค่ะที่ญี่ปุ่นนะ
เนี่ยดูห้องนี้อันนี้ห้องญี่ปุ่นเลยเนี่ย
เหรอโอ้ย โถส้วมนี่ราคาแพง เปิด auto
ไหนมันเปิด
ไหนห้องญี่ปุ่นเหรอ
เนี่ยแต่ว่าเราไม่มียังไม่มีที่ปู
มีสิมันอยู่ในตู้
โอเค
อ๋อใช่เขาจะเก็บไว้ในตู้ แพลวนอนห้องนี้ก็ได้นะ
ได้นะคะ
เนี่ยถ้าเราชอบนอนอย่างเงี้ย มันมีแอร์มีอะไรอยู่
อ๋อมีแอร์อยู่โอ้ย มันก็อยู่ในตู้เนี่ยแพรมาดูเนี่ยญี่ปุ่นเขาจะเก็บเนี่ย มาเปิดดูนี่อยู่ในตู้นี้ ไอ้หนูชอบใช่ไหมหนูชอบใช่ไหมล่ะเอาป้ารู้เตรียมเลยเลือกเอาเลย
โอเค
มันมีที่ปู
แล้วเวลาปูเสร็จไม่ต้องเก็บให้เขานะเพราะเขาต้องเอาไปทำความสะอาด คนไทยเชื่อต้องเก็บคืนให้เขาไงมันเลอะไปหมดเลยทีนี้นี่อะไรมีอันนี้มีฮีตยันฮีเตอร์แพลว
อะไรคะ
มีฮีเตอร์ด้วย
มันคืออะไรอ่ะ
เวลาหิมะตกไง ฮีเตอร์ไง อันนี้โอ้โหมีอ่างด้วยอ่างของชาแนล
อันนี้ชั้นล่าง
อ่างน้ำร้อนนะชั้นล่างเนาะเดี๋ยวไปดูชั้นบนกัน
เราไปสำรวจชั้น
ซื้อมาม่ามาทำกินดีไหมอะมาม่า
ชาแนลเราไปดูชั้นบนกันไหม
ไปซื้อกะเพรามาทำกินไหมว่ามีห้องครัวด้วยค่ะ
แล้วขึ้นไปดู
ชาแนลไปรีวิวชั้นบนเลยเด้อชาแนลมา
มีเครื่องซักผ้าด้วยไหม
น้าแพรพาหนูขึ้นไปด้วยค่ะ
มา
มีตู้เย็นด้วยนะคะ วันนี้หนูมาเช่าบ้านเขาอยู่ค่ะ ชื่อบ้านโทโคโรฮาซากิอะไรเนี่ยอยู่ที่คาวากุชิโกะ ไหนเราดูข้างบนซิโอ้ยบันไดแอบชันมากเลยนะเนี่ยชาแนลบันไดชันไหมคะชาแนล ฮะ ชันมากเลยบันได โอ้โห
อันนี้ประตูทางออก
เอาทางออกไงทางออกด้านที่เป็นบันไดไงแล้วก็มีอีก2ห้องดูห้องแรกซิ
เนี่ย เขาล็อก
กุญแจอยู่ห้องนี้ไงนี่เข้าคนเข้าไม่ได้นี่
อ๋อ อ๋อ อ๋ออันนี้เป็นห้องใหญ่ที่เรา
มีเปด้วย มีเปด้วยค่ะมีแอร์ด้วยนะแอร์เปิดไปแล้ว
แล้วมีที่ชาแนลนอนไหมอ่ะ
เนี่ยมีแค่เนี้ย
เอ้า ชาแนลนอนยังไงพี่อาจจะต้องลงไปออฟฟูข้างล่างนะแต่ปูให้น้องนอนตรงเนี้ย
นี่ไงนอนเปอูนอนอูแสดงนอนอูเด้อ
เฮ้ยเธอนอนห้องนี้ดีกว่าห้องนี้ใหญ่กว่า
ทำไม เหรอ เออก็ได้ ไหนขอดูห้องน้ำหน่อยสิ
เออห้องนี้ดีกว่า
นั่นเหรอ แต่ห้องน้ำรวมเหรอ
แพลวหรือแพลวอยากมานอนข้างบนไหมอ่ะ
หนูนอนไหนก็ได้เจ๊ หนูนอนข้างล่างได้
ห้องน้ำอยู่ไหน
หนูเจ๊จะเอาข้างล่าง
อ๋อประตูนี้มันออกข้างนอกเลยไม่ใช่
ชอบนอนพื้น
ห้องน้ำอยู่ไหนอะ
ห้องน้ำข้างบนไม่มีหรอก
เธอมานอนห้องนี้ไหมล่ะ
อ๋อถ้าว่าห้องน้ำต้องมาใช้ข้างล่างด้วยกัน โอเค
แสดงว่า
ตัวโรงแรมนะครับผมเขาทำที่แยกขยะมาให้ด้วยนะ นี่ แล้วก็มีอ่างน้ำแรงเหมือนกัน อันนี้คือมีเครื่องดูดควันให้ด้วยคือดีมากอะทำกะเพรากินได้เลยถ้าใครอยู่นานๆนะ มีไฟเปิดนะครับ ห้องนี้คือครบมากมีทั้งไมโครเวฟมียันหม้อหุงข้าว มีตู้เย็นอ่ะดูตู้เย็นข้างในซิเป็นยังไงตู้เย็น เปิดทางไหนวะนี่ ตู้ใหญ่ด้วยอ่ะคือถ้าเกิดใครมาอยู่คาวากุจิโกะนานๆวะ ที่นี่แบบครบสูตรมากเลยนี่ช่องฟรีซ หนูทำอะไร
ทำได้เฉย
ใช่อันนี้เขามีกาแฟให้กินด้วยนะเนี่ย เป็นกาแฟ แบบแคปซูลอะ หนึ่ง
มันมีสาธิต
ต้องสาธิตด้วยเหรอ ข้างหน้ามีอ่างล้างหน้าด้วยนะ
เฮียปูให้นอน
ฮะข้างหน้ามีอ่างล้างหน้าด้วยนะ นี่ เครื่องซักผ้าก็มีแล้ว นี่เครื่องซักผ้า
มันน่าจะมีห้องน้ำข้างบนอีกอันหนึ่งเนาะเวลาปวดฉี่ต้องเดิน
หนูคิดว่าห้องนั้นก็เป็นห้องน้ำแต่เขาไม่ให้ใช้
เป็นไปได้
ห้องที่เขาล็อก
ทำไมเขาล็อก
หรืออาจจะใช้กุญแจที่เขาเสียบไปให้เปิดได้ต้องลองดู มีกุญแจเสียบที่เขาเสียบไปให้เปิดได้อยู่
เธอไปดูรูป
ดูสิมันเป็นสปาน่ะ
ไหนสปาอะไรถ้าดูแล้วของบ้านเราโอ้ซาวน่าเหรอ ตู้ซาวน่าแพรเธอตู้ซาวน่าเลยอ่ะ โคตรดี
เราเดินเอาหน้า
อยากดูซาวน่า
นี่อันนี้มันคืออ่างอะไร
อ่างจากุชิ
อ่างยักษ์ซี่
เฮ้ยไออ่างนี้เอาไปซื้อไว้ที่เก็บไว้ที่บ้านได้ไหมเนี่ย ฮะ จริงๆที่ชอบก็คือ ทีวีจอใหญ่มาก เนี่ยที่ให้ของบ้านหลังนี้นะ แล้วก็ ห้องเนี่ยค่อนข้างสูงแล้วก็กว้างด้วยนะครับ มีเปลให้นอนเล่นด้วย แต่ว่าเตียงเล็กนะครับ แต่ว่าอีกห้องหนึ่งคือเตียงใหญ่ จริงๆเหมือนห้องนั่งเล่นแหละจริงๆควรจะนอนห้องนี้นะ โอเคจบการรีวิวโรงแรม ห้องพักเพียงเท่านี้นะครับ ทีวีของที่นี่นะครับผมนี่ เปิดหรือยังเปิดแล้วจะมี Netflix ด้วย นี่ Netflix นั่งดูทีวีได้สบายๆเลยอะ มีทั้งฮีเตอร์ทั้ง แอร์นะครับ จริงๆตอนเข้ามาเนี่ยตัวโรงแรมเขาจะเปิดเครื่องทำอุ่นมาให้แล้วนะเดี๋ยวจะกดปิดนะครับนี่แล้วก็ Netflix ก็จะมีให้เลือกเลยภาษา Chinese English ญี่ปุ่นนะครับ ข้างล่างก็คือคิดเด็กนะครับ เราถ้าเป็นคนไทยเราก็เลือกไทยแลนด์นี่ เป็นภาษาไทยเลย เราก็เพิ่งเปิดให้ลูกดู <laughs> เพื่อกล่อมนางนอนไปดีมากเลยครับโรงแรมนี่คือครบอะเอาเข้าจริงก็เป็นบ้านทั้งหลังเลยอะ เนี่ยห้องนี้ก็คือเป็นห้องนั่งเล่นไปเลยเราจะมีห้องนอนห้องนึง ข้างล่างข้างบนเนาะห้องนั่งเล่นก็จะนอนได้เราก็ยังมีห้องข้างล่างอีกครับห้องข้างล่างที่เป็นเสื่อทาทามิเป็นแบบญี่ปุ่นผมว่า perfect มากเลยนะถ้ามาที่นี่ก็จะนอนที่นี่อีกอ่ะ แล้วก็มีไฟ แต่ห้องนี้เขาล็อกไม่รู้ห้องอะไรนะเขาล็อกไว้ วิวก็คือวิวฟูจินะครับห้องนอนเราอ่ะจะเป็นวิวฟูจิเลยแต่พอดีวันนี้เมฆบังก็เลยไม่เห็น ห้องนอนตรงถ้าเราออกไปตรงระเบียงก็จะเป็นวิวฟูจินะครับ นี่ อันนี้ตรงนี้เป็นวิวฟูจินะต้องเดินออกไปตรงหน้าต่าง ที่โรงแรมก็จะมีระเบียงไว้ตากผ้าด้วยนะครับ เจ๋งมาก ถ้าพักยาวๆนี่คือสบายเลยเนี่ย มีลม แล้วก็โอ้โหวิวดีนั่งกินอะไรได้เลยนะตรงเนี้ย นี่แต่ว่าจะมีแค่ห้องเดียวนะครับก็คือห้องนอนห้องใหญ่